ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเดินทางครั้งนี้
มันมันมันเป็นเรื่องจริงกว่าพี่เราทำดีมาตั้งหลายรอบแต่พอทำแย่ทีเดียว
จัดมาดิ
What the fuck
อะไรวะเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
ไอ้แจ๊บแตกได้ไง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตรงไหนแทนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ฝั่งขวาแล้วคือก่อนหน้านี้
กูอยู่กับน้องหมูตรงกลาง
กับแจ๊บมา
คือผมอยู่ตรง
อะไรนะพี่อะไรนะ
ฝั่งขวาไม่ใช่ว่านเพราะว่าตะกี้พี่อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มีแค่สองคนตอนแรกจับเดินมาผม
ว่าพูดอะไรนะ
ว่านอยู่ตรงกลางกับพี่กิฟต์ไอ้ตรง emergency
อ๋อเออว่าเออว่าอยู่ตรงกลางกับพี่ใช่
ไม่เกี่ยว
พี่เพิ่งมา
ไอ้อ้ำ
อะไรนะพี่ผมผมอยู่ห้องผม
กูเดิน
ผมอยู่ห้องขวาบน
สวนน้าหมูแล้วก็อาเธอร์แล้วก็มิกาสะตรงกลาง
ผมเพิ่งวิ่งถึงห้องขวาบน
ไม่อ่ะไม่ใช่อ่ะตอนแรกมึงเดินตามหลังพวกกู
พี่พี่กดพี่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 ฆ่าแล้วโหวตเองหรือเปล่า
ไม่ใช่แน่นอนอ้ำ
มันก็ไม่ใช่แน่นอนนะผมอยู่ห้องขวาบนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดละพี่ฟังเสียงไอ้แทนออกไอ้อ้ำมาเดี๋ยวรู้เลยว่าว่าไอ้อ้ำ
อ้ำเหรอจริงเหรอ
ใช่เพราะไอ้อ้ำไอ้อ้ำพอมันโบยมันมันโบยไม่รู้จะโบยไงแล้วมันจะพูดอย่างเงี้ย
อ้าวกดโหวตไม่ทันเอาโหวตไม่ขึ้น
ไปละกูไปละ
โอเค
ไอ้อ้ำไม่เนียน
Mission failed. We'll get them next time.
เอาฆ่ามันทั้งคู่ก็ได้
อย่างชอบเลย ทำไมมึงไม่ทำไฟ
ผมเจอศพ
มีใคร
ว่าเดินสวนมาเมื่อกี้ไหม
มีใครเปิดประตูห้องไม่ได้แบบกูปะ
ใช่
เปิดไม่ได้
เออใช่เปิดไม่ได้
ไม่ได้
เวลาเวลาโดนล็อกเวลาโดนล็อกใช่ไหม
ทำไมมัน
มันล็อก
มันมันกดยูทไม่ได้อะคืออะไรวะ
แต่มันเปิดเองนะแต่มันเปิดเองนะ
เออ
ไม่มันคือเอาง่ายถ้าเกิด killer ล็อกอ่ะมันจะรออีกแป๊บหนึ่งถึงจะเปิด
เออมันน่าจะมันน่าจะเป็นเพราะด่านนี้มั้ง
อ๋อ
แล้วตะเกีย
ไม่ได้
ตะเกียเอ่อผมว่านะไอ้ไนท์เป็น
ได้ฮะ
ไอ้ไนท์เดินมาฝั่งซ้ายคนเดียวแล้วคือแยกออกจากกันแล้วตอนแรกที่อยู่ห้องไฟอ่ะประตูล็อก
ฆ่าน้องเลยฮะ
ซึ่งตอนแรกกูสงสัยไอ้ไอ้ไฟกับท่าน
กูตามกูตามกลุ่มน้ำหมูกระสายอยู่
ไอ้วันไอ้วันยืนยันให้พี่ได้อยู่พี่เข้าเครื่องสแกนไปแล้วเมื่อกี้
ใช่
ถ้างั้นก็ถ้างั้นก็ถ้างั้นก็ว่านไม่ใช่เพราะว่านเดินสวนมาจากห้องด้านบนใช่ไหม
แต่ว่าไอ้ว่านเมื่อกี้มึงเดินไปคนเดียวไม่ตายได้ไงวะกูโคตรงงเลย
เออ
กลับมาได้รอดมาได้เก่งเกินอ่ะ
น้องน้องโหวตน้องโหวตตัวเองนะ
พี่แบงค์เดินผ่านมา
น้องโหวตตัวเองนะฮะไม่ต้องห่วง
เอาบอยนะก่อน
ได้ฮะไปแล้วนะโชคดีนะไม่ใช่หรอกพี่ผมไม่ใช่แต่ว่านั่นแหละโชคดีนะพี่
สู้เขา
เต็มสูบเลยว่ะ
ผมไม่
ไม่งั้นได้แทนเป็นแล้วมันเล่นบทใหญ่
ไปแล้วนะโชคดีนะ
Sabotage ไม่ได้เลยวะ What the fuck
ผมว่าไอ้แทน
เจอคนตาย
ว่าเอาเอาแค่ตอนนี้คือกูกูเริ่มกระจ่างละไอ้ไฟแม่ก็พี่น้ำหมู
โอ้โห
มึงกระจ่างมึงฆ่าไปเรื่อยเลยอ่ะ
นี่เอางี้
กูตามติดแทนนี่
แน่นอน
แต่ก็กูเจอทากาแต่ว่ากูเดินหลุดจากทากาแทนนี่มาแล้ว
ไม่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 ผมว่าจะแทนนี่กับว่านเพราะว่าไอ้แทนมันมันเห็นว่าไอ้น้ำหมูอ่ะมันพูไป
เออแต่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 พี่มีความรู้สึกว่าไอ้ไอ้ว่ามันยืนยันพี่ได้แต่แต่พี่มีความนึกคือคือคือพี่มันมันรู้ว่าพี่เป็นคนดีใช่ป่ะแต่มันพยายามเดินหนีคนเดียวแบบไม่ยอมอยู่ใกล้ๆพี่แบบ
คือตอนคือเราเมื่อกี้น่ะว่านเดินสวนมาจากด้านบนน่ะ
ไม่รู้
เออ
พี่ก็เลยพี่ลงสงสัยว่าว่านว่านทำอะไรมา
แต่ ไอ้แทนไอ้แทนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าไอ้แทนเมื่อกี้มันจะฆ่าผมไม่พี่แต่
อันนี้โหวตใครนี่โหวตใครโหวตใคร
ไอ้แทน
พี่แบงค์พี่แบงค์
ไอ้แทนแล้วไอ้แทนแน่นอน
แทนเนี่ย
ไอเด็กดื้อไอเด็กดื้อ
ผมไม่ใช่แน่นอนพี่น้ำหมูแต่พี่น้ำหมูระวังมิกะสะไว้อ่ะผมสกิประวังตัวไว้
ได้เลยครับแสดงว่าน้ำหมูน้ำหมูน้ำหมูไม่ใช่น้ำหมูไม่ใช่เพราะว่า
ไอแทนมันโบ้ยน้ำหมูเมื่อกี้
<laughs>
มันไปกดแจ้งเตือนทำไม ขอถามหน่อย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมีคนหายไป
ผมผมไปทำผมไปทำด้าน navigator เห็นว่าขึ้นทำสามภารกิจอ่ะ
แล้วว่านทำ
พี่เห็นหลอดหลอดเขียวขึ้นมา
ว่านทำอะไรอยู่ว่านทำอะไรอยู่
มันอัพโหลดอยู่
อ่าโอเค แล้วมันไม่ไปทำอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
อันไหน
ไออันที่มันต้องทำอ่ะอัพโหลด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 นี่คือนานปะ
นานสามวิ
อ๋อโอเคไปกูต้องโหวตว่านวะ
ไม่ไม่ได้เป็นนี่โหวต
แต่พี่ก็ว่าว่านพี่ก็ว่าว่าน
ว่าบอกเลย จริงๆว่าไม่ได้เป็นเจอแพ้เลย
คือเมื่อกี้ดูห้องแอดมินอยู่ว่านปีกออกขวา แล้วก็มีใครคนหนึ่งทากะใช่ไหมพี่น้าหมูมิคาสะอยู่ด้วยกันใช่
ใช่ผมไปไปขวาไปไปทำภารกิจมาสามอันอ่ะเห็นหลอดหลอด
ไปกับพี่แล้วแต่ประตูมันปิดอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ว่านมันไม่ทัน
ไม่ไม่ก็ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่สามยังเหลืออยู่สามถ้าว่านไม่ใช่
ก็แพ้เลยก็ไม่เป็นไร
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้
เดี๋ยวมันก็แพ้วันแช่นี่แหละ
ถ้าว่าเป็นคนตาหน้าพี่จะเชื่อใจ
พี่พอดว่าไม่ได้เป็น
ตาหน้าพี่จะเชื่อใจ
พี่พอดว่าไม่ได้เป็น
โอ้โห
Reactor
ไอ้เหี้ย
เชีย
ขอโทษนะครับ
พี่แบงค์พูดน้อยๆ
ขอโทษนะครับ ごめんなさいごめんなさい
แทนเป็นคนดีๆอยู่ดีๆก็ทำให้ตัวเองเป็นผู้ต้องสงสัย
ความน่าเชื่อถือของแทนนี่โดนลบนะครับผม
ไม่แต่ตอนแรกผม
ใครพี่ตามกว่าใครตามกว่าใคร
ตามกว่าอาเธอร์นะครับตอนนี้แทนนี่ไม่มีสิทธิ์พูดนะครับ
ไอ้อ้ำ
ไม่ตายพี่
ไอ้อ้ำนี่กูไม่เข้าใจไอ้อ้ำเลยว่ะกูจะอ้วกโอ้โหไปแทงคนอย่างไวเลยโอ้โห
ไม่คือคือตอนนั้นตอนตอนนั้นแบบ
ผมเลยพี่
มันมันมันไฟมันดับอยู่พี่แล้วแบบมันเปิดพอดีอ่ะ
โอ้โห
เปิดพอดี
กูจะ
report เลย
กูจะอ้วกกูเล่นตั้งแต่ตาแรกคนเดียวจะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้เปิดพอดีเว้ย
อันนี้อันนี้อันนี้โซโล่หมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่โซโล่คือกูอ่ะ
แตกไปสามตัว
คือคือคือกูอ่ะคือลุ้นให้แทนโดนโหวตเว้ยเพราะว่าไอ้แทนมันมันขี้สงสัย ถ้าไอ้แทนโหวตแล้วก็จบแค่นั้นแหละนี่คือมึงรู้ว่าเกมนี้เกมนี้เนื้อตัวกูมอมแมมมากเลยกูมุดท่อแบบจะอ้วกแล้วกูมุดแบบจุกจุกแล้วจุกอีก
ฆ่าเลยอ่ะ
คือไอ้แทนแม่งแบบแม่งโหวตทีละสองคนเลยนะมันไม่ได้โหวตคนเดียวโหวตคู่นี้บอกคู่นี้ตามบอกคู่นี้ไม่จะโหวตทั้งยานอะไรเหี้ย
กูอยากชอบเลยแล้วกูบอกตั้งแต่ตาแรกว่ากูแบบวิ่งทำ quest อยู่ไอ้สัตว์
เออ
สบายใจ
โอเคโอเคไปทุกคน reset reset reset
แต่คือเวลามี quest ทำไมไม่